สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราจะมาลองสร้างบ้าน modern กันนะครับ นี่เป็นคลิปแรกเลยที่เล่น Minecraft มาดูว่าจะ work หรือเปล่า เดี๋ยวไปลองดูกันเลย ขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองปูพื้นดูก่อนนะครับ อันนี้ไม่มีแบบอะไรทั้งนั้น โดนสดอย่างเดียว บ้านที่ทำอยู่เนี่ย ผมคิดเอาไว้ในหัวว่าจะเป็นบ้านชั้นเดียวแล้วก็มีห้องนอนนะครับ โดยตรงห้องโถงเนี่ยจะต่อกับครัวเลย ไม่รู้ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะ อันนี้ก็ทำการเดี๋ยวจะถมพื้น1บล็อกไปเลยนะ หน้าตาออกมาดูไม่เหมือนบ้านเลยนะ <laughs> ไม่เหมือนที่คิดไว้ในหัวเลย ไม่รู้มันจะใช่หรือเปล่าเนี่ยแบบเนี้ย เดี๋ยวลองทำไปเรื่อยๆดูก่อนนะ อันนี้ดูแล้วมันก็จะวางอะไรยังไงเนี่ยเอาละได้พื้นมาแล้ว โอ้โห เสร็จแล้วนะ ต่อไปจะเริ่มวางเสาเลย โดยจะขึ้นไป4บล็อกหน้าเสา มันจะได้ไม่ดูสูงมากเกินไปนะ ผมเลือกเสาให้เป็นสีออกน้ำตาลเข้มๆหน่อยเนาะ เกือบจะสีดำเลยนะ สีมันสวยดีอันนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมจะเริ่มวางบล็อกผนังแล้วนะครับ ให้มันดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ตรงนี้ผมจะทำให้เป็นห้องนอนเลยนะครับ เริ่มเป็นขอบหน้าต่างเอาไว้ให้รับแสงเนาะ พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนั้นนะครับ ฝั่งหัวนอนเลยตรงนี้ผมอยากให้เป็นครัวเล็กๆกันเนาะไม่รู้มันจะออกมาหน้าตาเหมือนบ้านโมเดิร์นหรือเปล่า ผนังเสร็จแล้วนะตอนนี้ <coughs> ไม่พอใจก็ทุบสร้างใหม่ครับ <laughs> แต่ดูไปดูมาเนี่ยน่าจะเหมือนเดิมน่าจะง่ายกว่า ต้องหาหน้าต่างมาใส่แล้วครับ ตอนนี้ผมกำลังเลือกหน้าต่างอยู่ ผมจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีเนี่ย ใส่หน้าต่างเพื่อความสวยงาม เดี๋ยวลองดูสักหน่อยนะตรงนี้ สีนี้มัน ก็โอเคนะ ดูสวยดีเหมือนกันนะ ใส่แบบนี้ไป เดี๋ยวจะลองวางๆดูก่อนแล้วกัน ตอนนี้เดี๋ยวเร่งสปีดคลิปไปเลย ตกแต่ง โอ้ ไวมาก เสร็จแล้วหน้าต่างไวเหมือนจรวด ต่อไปนี่ น่าจะจำเป็นต้องมีหลังคาแล้วล่ะ เราเดี๋ยวเราใส่หลักไปก่อนละกัน เดี๋ยวซ่อมอันนี้ก่อนนะ แต่งเสาหน่อยดีกว่า อยากให้มีเสา เหมือนกัน ใส่เสาสีเทาเข้มให้มันตัดกับสีตัวบ้านนะ มันจะได้ดูแบบมีมิติมากขึ้นนะ เพื่อความสวยงามก็ใส่ไปเถอะ โอ้ บล็อกเดียว เอาละ นี่ก็ติดกระจกเพิ่มไป ไปทำฝ้าต่อละ สวยงาม เอาละ ได้เวลาละเลงหลังคาละ อันนี้เดี๋ยวแต่งขอบฝ้าไว้ก่อนนะ เดี๋ยวตอนใส่ฝ้าเราจะได้สปีดรันไปทีเดียวไปเลย โดยขอบฝ้าเนี่ยจะเป็น สีคล้ายๆสีไม้นะ ลายสวยดีอะ สวยมากเลย มันน่าจะให้รู้สึกแบบความสบายนะ เวลาเข้ามาเห็นนะ เรียบร้อยแล้วครับฝ้า โอ้โห ไวเหมือนจรวด ก็เล่นสปีดเอาซะขนาดนั้น นะรูปร่าง ดูเป็นบ้านขึ้นมาทีละนิดทีละเล็กทีละน้อย ทีนี้แหละเวลา เราใส่หลังคาไปก็ speedrun เหมือนเดิมครับ เป็นไงขอบขอบโอ้ เริ่มดูเหมือนบ้านขึ้นมาแล้ว เอาละเดี๋ยวลองสีนี้ดูหน่อยแล้วกันน่าจะสวยกว่านะ สีนั้นมันแปลกๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เป็นสีไม้เข้มนะ เดี๋ยวเราแต่งขอบไว้เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเรา speedrun เลย มันจะได้เร็ว เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เฮ้ยมีหมีแพนด้าด้วยทำอะไรกัน เดี๋ยวค่อยแวะไปดูนะครับ เดี๋ยวขอทำหลังคาก่อน เป็นไง ดูเหมือนบ้านทีละเล็กทีละน้อย ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว แต่เราก็จะทำต่อไปนะครับ ไอ้ที่ทำเมื่อกี้นี่เป็น ขอบหลังคานะเดี๋ยวเราจะเสริมหลังคาขึ้นไปอีก มันเป็นแค่ขอบนะครับ อันนี้ขอบใหญ่ใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลองสีหลังคาหน่อย คิดว่าสี สีขาวแล้ว ไม่น่าดีนะเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูครับ มีสีเข้มๆไหมน่าจะสวย โอ้วันนี้ดูไม่เลวครับ จัดไป นะฮะหลังคา เสร็จไปแล้วแต่ผมรู้สึกว่าข้างล่างบ้านนี่มันดูโล่งๆไปหน่อยนะ เดี๋ยวจะลองแต่งด้วย บล็อกไอ้ครึ่งบล็อกนี่ดูนะ มันน่าจะดูดีใช้ได้เลยแหละ เดี๋ยวจะใส่ไว้รอบบ้านเลย ตอนนี้มืดมากนะผมไม่ได้ติดไฟไว้เลย <laughs> ยังพอมองเห็นอยู่ ไม่ใช่อุปสรรคครับความมืด นะ เป็นเหลี่ยมสองชั้นข้างบนโอ้โหมีแขกมาเยี่ยมบ้านเพียบเลย ดีนะมันไม่บึ้มบ้านเรา โอเคเดี๋ยวต่อเติมเฮ้ย อย่าบังอย่าบัง นะต่อเติมไปให้มันเป็นประตูห้องนอน ซอมบี้หัวทอง ซอมบี้ฝรั่ง น่าเรียบร้อย เล็กไปหรือเปล่าเนี่ยประตูโอ้ย จะลองใส่ประตูดูสักหน่อยนะ มันน่าจะใส่ได้แค่2บล็อกนะประตู เดี๋ยวลองเลือกสีประตูครับ ชอบเข้มๆ นี่เดี๋ยวหยิบ work ไหมโอ้โล่งจริงด้วย ต้องใส่บล็อกไว้ ทีนี้มันดูแคบเลยนะ เวลาเราใส่ไป ไม่รู้จะแก้ไขยังไงครับ แต่ขอจัดการในพวกแขกพวกนี้ก่อนนะ <laughs> ไม่ไหวแล้วมันเกะกะจริงๆ ได้เวลาออกจากบ้านแล้วล่ะ ซอมบี้น้อยๆ ทุบหน้า ขอเชิญออกจากบ้านไปเลยนะ ผมทองเหรอ เรียบร้อยโล่งแล้ว เอาละทีนี้ ครัว เดี๋ยวต่อเติมนิดหน่อยนะ เพิ่มบล็อกเป็นเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆ โอ้ย อันนี้ไม่เล็กแล้ว อันนี้มัน ขี้เหร่ไปแล้ว <laughs> ตรงนี้โอเค ถือว่าเป็นบังที่หลบสายตา จะทำ ใหญ่ไป เอาไงดีเนี่ย เติมซิงค์ซะหน่อยดีกว่า นะ เหมือน เอ้ย ตัวอะไรอยู่ข้างนอก ช่างมันครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราเช็คตอนสว่างอีกทีหนึ่งครับ ว่ามันจะสวยหรือเปล่า น่าจะใกล้เช้าแล้ว เนี่ย เดี๋ยวแวะมาดูแพนด้าสักเล็กน้อยนะ โอ้โห มีแต่สัตว์ประหลาดบุกบ้าน เดี๋ยวเคลียร์ของแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลองเพิ่มกันศาสตร์ดูสักเล็กน้อยแล้วกันนะ ตกแต่งมันโล่งเกินไปจริงๆครับ ไม่รู้จะใส่อะไร ใส่บล็อกให้เหมือนกันศาสตร์ไปเลย มันจะได้ดูมีมิติมากขึ้นนะบ้าน ใส่ไปใส่ตามหน้าต่างก็พอแล้วมั้ง เดี๋ยวลองใส่ดูก่อนครับ คือมันดูโล่งไปแล้วมันดูขี้เหร่ จะลองหาอะไรรกๆให้มันมาติดดูนะ <laughs> น่าจะทำให้มันบ้านดูรกขึ้นเล็กน้อย เอาละ โอ้โห เดี๋ยวตรงนี้อะไร เฮ้ย มาแอบดูอะไร อยู่เป็นกล้องวงจรปิดเลยนะ มาส่องหน้าต่างบ้านคนอื่นได้ยังไงกัน ดู ติดหน้าบ้านไปสักนิดหนึ่ง เอา ละ มันก็ดูไม่เลวนะสำหรับครั้งแรก โอ้ สว่างแล้ว เป็นไงครับ ครั้งแรกกับบ้าน modern 1ชั้น ที่ข้างในนั้นโล่งมาก มีแขกอีกแล้ว จะลองวางเตียงดูนะ เป็นไง โอ้ ห้องนอนน้อยๆ อ๋อ ใส่ไฟ โอ้โห ใส่แล้วสว่างเลย นี่เล่นมืดๆมาตั้งนานนะ ไม่ยอมใส่สักที นี่ลุงนี้ใส่ตั้งนานแล้วไอ้ไฟเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ผมได้ลองไปลองตกแต่งภายในดูเล็กน้อยนะครับ สรุปแล้วผมไม่มีความสามารถด้านการตกแต่งภายในเลยนะครับ คงต้องไปหาความรู้เพิ่มนะอันนี้ คือฮามากครับ <laughs> ไม่เข้ากับบ้านเลยดูตลกมากเลย เดี๋ยวลองใส่ไฟนอกบ้านดูหน่อยครับ อันนี้ไม่รู้ใช่ไฟหรือเปล่า แต่มันดูสวยมาก เดี๋ยวลองเอามาติดเล่นๆดูนะครับ เผื่อมันจะ work ติดเป็นประดับบ้านไปนะ สวยดูเหมือนกันนะ สีมันสวยมากเลย ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ เดี๋ยวต้องไปลองเล่น Minecraft ดูแล้ว มีแต่ไอเทมแปลกๆทั้งนั้นเลยครับ <laughs> ผมชักจะสนใจแล้ว นี่ท่านเล่น Minecraft แล้วได้บ้านแบบนี้นะ โอ้โห ฟินเลย อยู่บ้านเล็กๆ อยู่กับ NPC อยู่กับชาวบ้าน ปลูกผัก ทำฟาร์ม เป็นไง บ้าน modern เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โห พอรับได้หรือเปล่าเนี่ย บ้านหลังนี้ฮะเจ้าเต่า พอดูเป็นบ้านหรือเปล่า นะ มองหน้าฉันทำไม แกมองทำไม อยากมีเรื่องกันหรอ เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ บ้าน modern เป็นยังไง คอมเมนต์ไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ